ครับ ไข่ นกกระทาทอดโอ้ยร้อนๆเลยจ้ะนี่ ออกมาเลยครับ เมื่อฝนละ ฝนไม่ตกละ ฝั่งนี้เป็นเก๋งในเสื้อใน ครับผม เนี่ย ดูเข้าไปโทรศัพท์ เสื้อผ้าอาภรณ์ครับสวยๆ NK มีหลายหนาทำไมเอามานิดเดียวก็หมดแล้วมีแค่นี้ ครับผมออกมาเลยนะครับวันเสาร์นี่หวีด่างจ้ะฟังนี่
หวีด่างค่ะ
หวีด่างวานนี่เก็บหนีฝนคือกัน
ค่ะ
<laughs> เก็บหนีฝนละกันในวานนี่
ค่ะ
<laughs> เนาะไม่อยู่กันแล้ว เสื้อผ้าครับลายไทยครับลูกไม้ให้สวยครับ เสื้อผ้าลูกใหม่สวยๆเลยครับฟังนี่ ออกมาเลยนะจ๊ะนี่มีแต่งามๆครับลูกใหม่สวยๆ กระเป๋าครับหมวก ครับผม เจอกันอีกแล้ว ปลาสวยงามครับ จ้านี่มีหลายอย่างปลากัด ปลาคาร์ฟ ปลาหางนกยูงมีหลายอย่างครับ
กุ้งก็มีวันนี้
จ้ะ ออกมาเลยนะครับผม สวัสดีครับครับผม ถ่ายคลิปครับพี่
ครับ
ยำครับฝั่งนี้เอาอีกแล้วโอ้ มาแล้วจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าออกมาเลยนะจ้าฝนตกก็มาขายคือเก่าแม่ครับ
ก็มาขายคือเก่าค่ะ
ขายดีครับยำลูกชิ้น
ขอบคุณค่ะ
ครับ อย่าลืมออกมาอุดหนุนกันนะจ๊ะ นะทำไม่ทันนะ ขอบคุณครับขายดีๆ ฝั่งนี้คนเดินไม่ค่อยหลายจ้ะ สวัสดีจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะไม่มีแต่คนงามๆเนาะฝั่งนี้ แต่ว่าบ่ค่อยมีทั้งนุ่นคนบ่งามแต่ว่า คนหลายเนี่ย <laughs> ออกมาเลยนะครับ จ้าฝนหยุดแล้ว สวัสดีจ้านางไม้ ครับ บอย
สวัสดีครับ
ครับ
ข้าวไปอีท
ครับเอาเลยพี่กินแล้ว ออกมาเลยครับ ฝนหยุดแล้วครับ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ อาจารย์ได้อะไร ได้อะไร โอ้ พวงมาลัย หอมแดง หอมแดง ขามหวาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเรา วนอยู่นี่แหละ ออกกำลังกายไปในตัว โอ้ ขายดีมันปลาอีกเลย ฝนตกปลาขายดีฮะ นู่นน่ะ คนยังหลายครับ ปลาขายดีมากฝนตก ครับผม เยี่ยม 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 วันเสาร์ตอนเช้าครับ อำเภอคง มีหลายอย่างครับ มีโอกาสก็ออกมานะจ๊ะ เสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆ ครับ กางเกงยีน สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ครับ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่กระเป๋า ครับผม กิฟต์ช็อปสวยๆ ถุงมือ จ้า ถุงมือถุงเท้าออกมาเลยนะจ๊ะ ข้างละ <laughs> ออกมาเลยครับ ออกมาเลย ด้านแป้งปิ้งก็ โอ้ ปิ้งไว้เต็มเพี้ยเลยวันนี้
เต็มเพี้ยเลยวันนี้
นี่ออกมาเลยครับ ออกมาเลย หมูปิ้งไม่มีในวันนี้ ไม่ได้ปิ้งนะพี่ โอ้ กลัวฝน โอ้ ปลอดแท้ อากาศเย็นแล้วว่าเขาจะขายดีเนาะ หมูปิ้งร้อนๆ เนาะ เออ ไม่กล้าปิ้งเลย <laughs> ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ ยำจ้ะ ยำ เอาอีกแล้ว
ย้อนกลับมาหายำ
กับวุ่นวายสายถวยกับยำตรงนี้
นั่นดิ
ที่มืดแล้วเราแฮะ โอ้ ขายดีมองจริงครับ
โอ้ย
ครับ ครับ อาทิตย์ละวันเนาะ
นั่นดิ
นี่ถือว่าครับ มีหลายอย่างหลายแนวจ้ะ ออกมาเลยนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ